สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวคุชชั่นตัวใหม่จากแบรนด์ 4U2 Skin ตัวนี้กันเลยนะคะ 4U2 Skin Hyaluronic Serum Cushion SPF 10 นะคะ เป็นคุชชั่นเนื้อเซรั่มนะคะ สัมผัสบางเบาแนบสนิทไปกับผิว ให้ลุคฉ่ำวาว เบาสบายและชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวไม่แห้งกร้าน ล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ยาวนาน เหมาะสำหรับผิวแห้งถึงผิวธรรมดานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาลองใช้ให้ดูนะคะ แล้วก็จะมาทดสอบให้ดูด้วยนะว่าในเรื่องของการคุมมันงานผิว ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็ผิวผสมถึงผิวมันแบบเราเนี่ยใช้แล้วจะรอดไหมนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมาให้ดูกันอีกทีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เราได้ทำการแกะลองดูสีไปแล้วนะ ว่าสีมันเป็นยังไงบ้างนะ สีที่เราซื้อมาจะเป็นเบอร์ 20 นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวแพ็กเกจของเขากันก่อนนะคะ ตัวแพ็กเกจเขาอาจจะเป็นตลับกลมๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรอะปั๊มตรงนี้เป็นโลโก้ของเขานะคะ 4U2 Skin ตรงนี้ ตลับมีความเป็นสีแบบสีฟ้าพาสเทลนะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ ให้เปิดแบบกดแล้วก็เปิดน้องออกมาแบบนี้นะสำหรับด้านในนะก็จะมีพับแบบนี้นะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ ไม่มีกระจกมาให้นะ ก็นั่นแหละไม่มีกระจกนะ แล้วก็มีพับที่เป็นทรงแบบหยดน้ำแบบนี้มานะ พับค่อนข้างที่จะนุ่มเลยนะคะ แล้วก็น่าจะใช้งานแบบ เนี้ยได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ก็หลังจากเปิดตรงนี้นะคะ ก็จะเจอกับเนื้อคุชชั่นของเรานะคะ จะเป็นแบบนี้เลย สีจะออกเป็นแบบโทนขาวเหลืองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองลงที่ผิวของเรากันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้นะคะก็คือจะมีสิวขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนนี่ช่วงนี้ก็คือมีสิวขึ้นก็อาจจะแบบมีการใช้ยารักษาสิวร่วมด้วยนะ อาจจะทำให้ผิวในช่วงนี้ของเราอ่ะมันมีการแห้งนะคะ เนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลยว่าผิวค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ยารักษาสิวอยู่เนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่เราจะได้ลองคุชชั่นตัวนี้นะ เพราะว่าเขาเป็นสูตร hya นั่นเองนะ ฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะแบบ มีรอยต่างๆ แต่ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน ก็นั่นแหละเดี๋ยวจะขอลงเป็นฝั่งนี้นะคะอ๋อแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยกับไอ้ตรงเนี้ยพื้นผิววัสดุมันเหมือนกันเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแบบสามารถเอามาวนตรงนี้ได้หรือเปล่า ก็คิดว่าน่าจะได้นะคะ ผิวครึ่งหน้าลงได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือฝั่งที่ลงคุชชั่นนะคะ ส่วนฝั่งนี้คือฝั่งที่ไม่ได้ลงคุชชั่นนะ ก็รู้สึกว่าให้ finish look ที่ มันดูผิวสวยขึ้นนะคะ แล้วก็สีผิวดูมีความสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสิวของเรานั้นก็คือ ปิดว่าได้เด้อ ในเรื่องของการปกปิดนะคะ รู้สึกว่าทำได้ระดับ กลางๆนะคะ ไม่ได้แบบปกปิดแนบเนียนสนิทอะไรขนาดนั้นนะคะสำหรับพวกรอยสิวของเรานะคะ แต่รู้สึกว่าสีเบอร์ 20 ก็ค่อนข้างที่จะ เข้ากับผิวของเราอยู่นะ ก็อย่างเรานะเป็นคนผิวผสมนะ ก็รู้สึกว่าในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นมันก็สามารถให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ค่อนข้างดี ตัวนี้นะคะทาไปแล้วจะมีความรู้สึกหนึบๆที่ผิวอยู่นิดหนึ่งนะคะ แต่มันเป็นความหนึบที่ไม่ได้รู้สึกน่ารำคาญนะ มันเป็นความรู้สึกแบบว่ามันเบาสบายผิวอยู่นะแล้วก็ที่สำคัญไม่ระคายเคืองสิวที่เราเป็นอยู่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลงอีกฝั่งให้ดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือผิวที่ลงคุชชั่น 4U2 Skin เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ผิวประมาณนี้เลย รู้สึกว่าผิวมันดูสวยนะทุกคน แล้วก็เห็นปะว่าตอนแรกอะที่ยังไม่ลงคุชชั่นอะผิวเราจะมีความแบบแห้งนิดนึงนะ เนื่องจากการใช้ยารักษาสิวของเรานั่นเองนะ แต่พอลงไปแล้วรู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น finish look ที่ได้นะคะ อันนี้ก็คือแอบไปเติมแก้มเติมปากมานิดหน่อยนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้เซตตามด้วยแป้งฝุ่นอะไรใด ๆ เลยนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวตอนเย็นกลับมาสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะ แต่ส่วนตัวตอนนี้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะชอบคุชชั่นตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ระคายเคืองผิวนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองสิวที่เราเป็นอยู่ด้วยนะ เราลืมบอกไปนะคะ ทุกคนว่าตัวนี้ลงไปแล้วเรารู้สึกว่าน้องไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่เป็นขุย ไม่ติดบริเวณหนวดหรือว่าขนคิ้วหรือว่าไรผมของเราเลยนะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ผิวหน้าของเราก็ผ่านมาแล้วประมาณ 6 ชั่วโมงด้วยกันแล้วนะคะ ก็อย่างแรกที่สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือมีความมันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วผิวยังดูแบบสวยอยู่นะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวจะซูมให้ดูผิวใกล้ๆของเรากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อย่างแรกที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือมีความมันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีการออกไปข้างนอกนะคะ แล้วอากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนมากๆนะคะ แล้วก็มันจะแบบมีเหงื่อไหลออกมานะทุกคน ก็เนี่ยสุ่มเสี่ยงต่อการแบบเป็นคราบหรือว่าเป็นขุยอะไรเงี้ยมากๆนะ ก็แต่จากที่เห็นนะก็เดี๋ยวจะให้ดูแถวๆบริเวณคิ้วแล้วก็ไรผมของเรานะคะ ว่ามีความเป็นคราบเป็นขุยอะไรหรือเปล่านะ ก็จากที่เห็นนะ บริเวณขนคิ้วหรือว่าไรผมของเราอะไรเงี้ย เราไม่เห็นถึงความเป็นคราบหรือว่าเป็นขุยของเนื้อคุชชั่นเลยนะ นี่ตรงบริเวณที่เราเป็นสิวนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีความเป็นคราบนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ถึงกับเยอะมากๆนะ จากที่สังเกตนะคะ ก็คือบริเวณหนวดของเราเนี่ยก็ไม่มีการเป็นคราบหรือว่าเป็นขุยของเนื้อคุชชั่นติดไว้เลยนะคะ ก็สำหรับโดยรวมแล้วนะคะ รู้สึกว่าเนื้อคุชชั่นเนี่ยยังติดอยู่กับผิวดีอยู่นะคะ แล้วก็พอผิวหน้ามันมีความมันเกิดขึ้นเนี่ย รู้สึกว่าผิวมันดูแบบมีความเล่นแสงมากขึ้นนะคะ นี่มันวาวผสมกันไปนะ โดยรวมก็คือยังให้ finish ผิวที่ดูสวยอยู่นะสำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะ ระหว่างวันนะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอาการระคายเคือง หรือว่ามีอาการคันยิบยิบยิบบริเวณผิวหน้า หรือว่าบริเวณที่เราเป็นสิวเลยนะทุกคนอันนี้คือแบบชอบมากเลยนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมาลองซับความมันดูกันนะคะ ว่าผิวของเราหลังจากซับความมันไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่เท่าที่ดูตอนนี้ก็คือมันยังดูสวยอยู่นะ มันดูแบบเป็นผิวดีอะ ซึ่งอยากจะบอกว่า เหลืออยู่แผ่นเดียวนะคะ ทุกคนหวังว่าน้องจะพอนะคะ ความมันที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูผิวใกล้ๆกันอีกทีนะคะ ว่าผิวหลังจากซับความมันไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ค่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะ สรุปอีกทีนะคะ โดยรวมแล้วรู้สึกว่าคุชชั่นตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ เรื่องของการคุมมันนะ อันนี้ส่วนตัวเรานะคะ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยช่วยในเรื่องของการคุมมันขนาดนั้นนะคะ ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนะคะ รู้สึกว่าเขาให้ความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับใครที่มีผิวแห้งเนี่ยก็น่าจะชอบนะ ผิวผสมถึงผิวมันเนี่ยสามารถใช้ได้ไหมก็เอาจริงก็คือสามารถใช้ได้นะคะ ทุกคนแต่ว่ามันจะไม่ช่วยในเรื่องของการคุมมันแค่นั้นเองนะ ส่วนตัวคือค่อนข้างชอบนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสิวอยู่เอาจริงก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานผิวนะ รู้สึกว่ายังให้งานผิวที่ดูสวยอยู่นะคะ มันยังมีความแบบเนื้อคุชชั่นมันยังติดอยู่กับผิวอยู่นะคะ แต่ก็อาจจะหลุดลอกออกไปบ้างนะคะ แล้วก็หลุดติดกับแมสไปบ้างเป็นบางส่วนนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือยังให้ผิวที่แบบ ยังดูสวยอยู่นะคะ อันนี้คือชอบนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย